HMB กินตอนไหน กินวันละเท่าไหร่ คำตอบทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผม X Wellness Hub ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพองค์รวม อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาหารเสริม HMB ว่ามีวิธีรับประทานยังไงเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด รับประทานตอนไหน รับประทานวันละเท่าไหร่ สำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหา สิวอักเสบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินยาแอนตี้ไบโอติก เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินยาปฏิชีวนะ ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดูแล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness Hub อาหารเสริม HMB นะครับ มีวิธีการรับประทาน วิธีการกินนะครับ กินตอนไหน คำตอบก็คือกินตอนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าธรรมชาติแล้วอาหารเสริม อาหารเสริมไอตัว HMB เนี่ย มันละลายในน้ำ คือจะรับประทานอาหาร จะรับประทานพร้อมกับอาหารก็ได้ หรือจะรับประทานตอนท้องว่างก็ได้ ทีนี้แล้วจะกินตอนไหนล่ะ แบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มของเอ่อนักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายไปเป็นประจำอันเนี้ยมีให้เลือกอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือ กินก่อนที่จะไปออกกำลังกายประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที กับอีกอันหนึ่ง ออกกำลังกายเสร็จเลยนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บกินหลังออกกำลังกาย เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้พอกล้ามเนื้อมันมีการ ใช้งานมันมีการบาดเจ็บ มันมีวัตถุดิบก็คือ HMB มันจะได้ส่งเสริมการสร้างการซ่อมเข้าไป นะทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ หรือคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย แต่นี้จริงๆแล้วเชียร์นะครับ ถ้าคุณยังมีแรงอยู่เนี่ยยังไม่ถึงขนาดนอนติดเตียงนะครับ คุณควรที่ต้องขยับร่างกาย คือการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ หนัก เหมือนเหมือนในวิดีโออ่ะคือไม่ต้องแบบถึงขนาดต้องวิ่งต้องสควอตอะไรเงี้ยถ้าคุณอายุเยอะมากแล้วเนี่ยการขยับร่างกายมันก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายละนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็มีเหมือนกันเลือกรับประทานได้สองแบบแบบแรกก็คือรับประทานตอนเช้าอันที่สองก็คือรับประทานก่อนนอนอ่ะมันต่างกันยังไงรับประทานตอนเช้าก็คือแน่นอนว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ตอนกลางวันเนี่ยอย่างน้อยๆคุณมีกิจกรรมทางกายคุณลุกคุณนั่งไปเข้าห้องน้ำเดินขยับตัวถูกไหมครับมันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเล็กๆอย่างนึง อันที่สองก็คือพอกินก่อนนอนปุ๊บอย่างน้อยๆนะครับเอ่ วัตถุดิบก็คือ HMB เนี่ยผสมบวกเข้ากับโกรทฮอร์โมน มันก็จะได้เอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อในช่วงเวลาที่เรานอน อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ทีนี้มาแล้วเราจะกินอ่าไอตัวอาหารเสริม HMB เนี่ยวันละเท่าไหร่ มันไม่มีปริมาณที่แน่นอนแนะนำของแต่ละคน เพราะอะไรครับ แต่ละคนอายุก็ไม่เท่ากัน เพศก็ไม่เหมือนกัน กล้ามเนื้อมีมากมีน้อยก็ไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีกิจกรรมทางกายไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ย active บางคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ บางคนออกบ้างไม่ออกบ้าง บางคนไม่ออกเลย แล้วก็บางคนแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมาย ในการรับประทาน HMB ที่ไม่เหมือนกัน บางคนอยู่ในภาวะที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้ว ต้องการจะเสริม บางคนพอดีพอดีแล้ว ต้องการให้มันไม่เพิ่มไม่ลดไปกว่านี้ เขาเรียก maintain ไว้แต่บางคนที่เป็นนักกีฬาอยากจะเพิ่ม ทั้งมุมของความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง มุมของความทนทานอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมือนกันอีก แต่จากที่ได้มีการทดลองนะครับ รับประทานใน ในชีวิตจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ปริมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ถึงสาม กรัมต่อวัน ทีนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ แต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน คุณก็ต้องไปดู ไปดูอีกทีว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงื่อนไขยังไง อ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะครับ อาหารเสริม HMB เนี่ย มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือโปรตีน มันก็คือโปรตีนตัวเล็กๆที่เปลี่ยนไป เป็น เอช เอ็ม HMB ก็คือ สารตัวหนึ่งที่มันเปลี่ยนมาจากโปรตีนตัวเล็กๆแล้วมันส่งผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อมากที่สุด เอางี้ดีกว่า ทีนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ คุณมีกล้ามเนื้อ มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแบบยั่งยืน วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือ สี่ วิธีสุดท้ายที่ผมจะแชร์ คือวิธีการสร้างแล้วก็การรักษากล้ามเนื้อแบบยั่งยืน ทำทีเดียวเลย ไม่ใช่แบบโหเดี๋ยวเดี๋ยวฟิตมาเดือนนี้เดือนหน้าก็หายละ สี่วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือมีวัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อที่เพียงพอ อ่า ก็คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนั่นแหละ ถ้าไอตอนวัยรุ่นเด็กๆเนี่ย คุณไปกินโปรตีนจากไหนก็ได้ จะกินเนื้อนมไข่ หรือจะกินโปรตีนสกัด หรือจะกินที่เป็นช้อนอะชงๆนะครับ หรือจะกินเป็น เอ่อ เป็นเม็ดที่สกัดที่เอาเฉพาะ branch chain amino acid หรือว่ากรดอะมิโนสามตัวที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ อันนี้ก็ได้ หรือจะเลือกรับประทานเป็น HMB ก็ได้ แต่พออายุเยอะเนี่ยมันยากอ่ะ อ่า เพราะอะไร กระบวนการในการเปลี่ยนในตัวกรดอะมิโนพวกนี้มาเป็น HMB เนี่ยมันยากก็อาจจะเลือกรับประทานเป็น HMB หรืออาจจะรับประทานเป็น Branched Chain Amino Acid หรือจะสลับไปรับประทานเป็นโปรตีนสกัด Essential Amino Acid ก็ได้นะครับ อันที่สองก็คือ ต้องมีคำสั่งในการสร้างกล้ามเนื้ออ่าคำสั่งนี่สำคัญนะ คุณลองนึกภาพดูว่าคุณจะสร้างบ้านขึ้นมาโอ้โหวัตถุดิบพร้อมเพียบเลยไปหมดเลยมีปูนมีอิฐมีเหล็กมีเสามีอะไรครบหมดเลยแต่ไม่มีคนงานครับพี่น้อง <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับวัตถุดิบก็กองอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับคุณมีวัตถุดิบก็คือกรดโปรตีนกรดอะมิโนกรดอะมิโนที่จำเป็น HMB แล้วคุณจะต้องมีคำสั่งก็คือฮอร์โมนถ้าคุณไม่มีฮอร์โมนจบเลยทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบต่อให้มีครบมีเกินขนาดไหนก็กองไว้อย่างนั้นแหละมันไม่มีมันไม่มีคนงานเอาไปสร้างนะครับ ฮอร์โมนที่จะทำหน้าที่นะครับสร้าง กล้ามเนื้อเนี่ยหลักๆมีอยู่สองอย่างอันแรกก็คือ growth hormone เพราะฉะนั้น คุณภาพการนอนหลับนะครับนอนหลับให้ดีนอนหลับให้ลึกนอนหลับให้ยาวตลอดคืน อันที่สองก็คืออินซูลินฮอร์โมนอ้าว อินซูลินฮอร์โมนสำคัญนะครับอินซูลินฮอร์โมนเนี่ยเป็น growth factor อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณเคยสังเกตไหมนักกล้ามทำไมเขาต้องกิน นะเพื่อให้มีฮอร์โมนที่ชื่ออินซูลินออกมาพออินซูลินมามาปุ๊บมีวัตถุดิบใช่ไหมมีโปรตีนมีกรดอะมิโนมี HMB รวมกับอินซูลินเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้ออ่านี่คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่สามนะครับโอ้โหมีวัตถุดิบแล้ว มีคำสั่งแล้วแต่ถ้าไม่ใช้งานนะครับก็จบเฮ สมองไม่ได้คิดก็เออ ขาไม่ได้เดินก็เดินไม่ได้ แขนไม่ได้ใช้งานก็ใช้ไม่ได้ภาษาอังกฤษเก่งแทบตายเลยไม่ได้ใช้เลยก็ติดติดขัดขัด เพราะฉะนั้นนะการฝึกการใช้งานกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ย มีแบบยั่งยืนนะครับ เอ่อการฝึก weight training เอ่อการฝึก stretching ก็คือฝึกฝึกความยืดหยุ่นและคือการฝึก mobility คือการฝึกการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อรวมแม้กระทั่งถึงการฝึก cardiovascular คือการบริหารกล้ามเนื้อหัวใจปอดแล้วก็การหายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือองค์รวมที่จะส่งเสริมทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ย มันมันถูกมันถูกการมันถูกใช้งานอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะ maintain อะไรที่ใช้ก็ยังแข็งแรงอะไรที่ไม่ใช้ก็ต้องฝ่อก็ต้องเสื่อมก็ต้อง ปัจจัยสุดท้ายนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อคุณมี แบบยั่งยืนสร้างได้แล้วก็ไม่สลายก็คือลดการทำลายอ่า มีวัตถุดิบแล้วมีคำสั่งแล้วมีการใช้งานแล้วแต่ถ้ายัง มีการสลายมีการทำลายกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาก็เหมือนคุณเติมน้ำลงไปในแก้วน้ำที่มันรั่ว เติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม วิธีการลดการทำลายกล้ามเนื้อนะครับก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารดัดแปลงเชิงอุตสาหกรรม อาหารอร่อยอร่อยอาหารไมโครเวฟอาหารแช่แข็งอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ลด ลดการรับประทานอ่ะคือหมายความว่ากินได้นะคุณจะกินก็กินได้แต่ให้คุณรู้ไว้แล้วคุณกินเยอะไม่ดี รับประทานสารต้านอนุมูลอิสระให้มันหลากหลายสารต้านอนุมูลอิสระก็คือตัว เอ่อเกราะป้องกันตัวครีมกันแดดตัวอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะตัวที่เป็นตัวปกป้องไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาทำลายให้มันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปลาวิตามินซีโคเอนไซม์ คิว สิบ อัลฟาไลโปอิกแอซิดแอสตาแซนทิน แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับ การบริหารความเครียดให้เหมาะสม เครียดมากเกินไปเครียดติดต่อการเครียดสะสมก็ไม่ดี สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอยากหุ่นดีอยากชะลอวัยอยากห่างไกลโรคกดติดตามไว้ได้เลย แล้วถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ